ยังไม่หมดเลย กินขนมอยู่นะคะ
แต่ฉัน
จ๋า
มาก่อน
หนูทำอะไรอะลูกกอไก่เหรอ นิทาน กอไก่ขอไข่ ที่แรกนึกว่าจะเป็นน้องเพชรมักหนังสือ มักหนังสือมักการเขียนที่ไหนได้เป็นน้องพลอย
น้องน้องไปจิ น้องไหน น้อง น้อง อุด อุดหยุด น้องไหน
เมื่อไปเที่ยวพารากอนกับ ที่ไปเอา ดีระบายสี
นี่ ออน
ไปย่างไปไกลๆกับโค้งสิกลับขึ้นมาของระบายสี
ให้แขน
จ๋า
ให้กิน
ว่าไอติม
ไม่ได้
<laughs> อร่อย หนูอยากกินไอศครีมเหรอลูก
อะไรที่ว่าอะไร
อืม
เขาบอกว่าต้องเราจะจะจะ
บอกลุงวิทย์ซื้อไอศครีมให้หน่อย ลุงวิทย์ซื้อไอศครีมมาให้หน่อย ร้อนไหมอะลูกร้อนขาไหม ดึงดึงผ้าเขาอีกแล้วนั่นนั่น หนู พลอย ดึงผ้าเขาอีกนั่นผ้ามันแดดดึงผ้าเขาอีกแล้ว แดดมันส่องแล้วดึงผ้าเขาอีกนะ
ไม่รู้แหละ
อืมนั่นแหละดึงเข้าดึงเข้ามา
น้องอยู่ไหนวะ
อืม
โอ้โหไม่
แดดแล้ว นั่งแดดแล้วทีนี้ <laughs> ดูหน้าตาโอ้ย โอ้ยแดดร้อนเลยแดดร้อนเลย นี่ไง
น้องจะต้องฟังเลย
แดดร้อนจังเลย
ต้องฟังเลย
แดดร้อนจังเลย
น้องไป น้องใหญ่ไป
อืม
โอเวโอเว
เออยังเขาไม่อีกยังเขาไม่อีกแดดนะ
โอเว โอเวโอเวโอเวโอ เวโอ เว โอ เว
<laughs> น้องเขาบอก
ตอนนี้ตรงยังนะ
กินข้าวไหม
โจ เว น้องอยู่ไหน
น้องเพชรแบบว่า น้องเพชรแบบว่า
น้อง ให้เด็กดีจ้า นี่นี่
กินมะเขียบบ่ กินมะเขียบบ่
นี่มาแล้วพี่จัน
จ้า
มาจ้า
โอ้หนังสือนะจ้าสระอะจ้า
พี่จัน อ่ะฮะ
เออสระอะ พี่น้องมุเจ้าเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องพลอยบอกว่ายายแตนสระอะมานะ ไหนลูกไหน
อา
สระอาอืมสระอา
ชะ อา
เออสระอา
ชะอา
เออสระอาสระอา สระอิสระอี อี สระอึสระอื
น้ำมันนะพ่อแม่นะ
อ เหม็นอะไรลูก
มันนุ่ม
เหม็นเอาใหม่นะ ทำให้ใหม่
ไม่นุ่ม